วันนี้วันดีตรงกับวันอังคารขอให้ผ่านพบแต่สิ่งดีๆโชคด,ดีมีชัยร่ำรวยแข็งแรงขอให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลก้าวข้ามปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคก้าวพ้นความทุกข์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความหวังก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆก้าวที่มีความสุข สิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยระรถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิ พระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธอ